สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งใน session ที่ ห้า Models of the Mind ซึ่งใน session นี้พวกเราก็นำเสนอ โมเดลหรือว่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของกระบวนการทางประสาทต่างๆ ให้ทุกท่านได้เห็นว่าจากความรู้ที่เราสั่งสมมาจากการทดลองทางประสาทวิทยาศาสตร์เนี่ยนำมาสู่ทฤษฎีแล้วก็แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่จะทำให้เราเข้าใจกระบวนการเหล่านั้นได้ดีขึ้นได้อย่างไร ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง decision making models หรือว่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ของกระบวนการการตัดสินใจ ซึ่งกระบวนการการตัดสินใจเนี่ยก็เป็นหนึ่งในกระบวนการที่มีความสำคัญ แล้วก็ได้รับความนิยม ได้รับความสนใจมากๆในวงการ เพราะว่ากระบวนการตัดสินใจเนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งที่สมองของพวกเราทุกคนเนี่ยถูกท้าทายให้ต้องแก้ปัญหานี้ตลอดเวลาและมากไปกว่านี้ความพยายามที่จะเข้าใจพฤติกรรม หรือว่าการที่จะแสดงพฤติกรรมในบริบทต่างๆ ก็เป็นโจทย์ที่ได้รับความสนใจจากศาสตร์หลายๆแขนง ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน neuroscience ที่เราอยากจะเข้าใจกระบวนการทางประสาทที่นำมาสู่การตัดสินใจ หรือวงจรทางประสาทหรือข้อจำกัดของวงจรทางประสาทต่างๆ ที่นำมาสู่ข้อจำกัดของความสามารถในการตัดสินใจของมนุษย์ มากไปกว่านั้น นักจิตวิทยาก็มีความสนใจที่จะเข้าใจว่าปัจจัยไม่ว่าจะเป็นทางอารมณ์หรือด้านอื่นๆ จะมีผลต่อการเลือกที่จะแสดงพฤติกรรมในบริบทต่างๆ ได้อย่างไร หรือจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมที่สนใจการตอบสนองหรือพฤติกรรมการเลือกของผู้บริโภคที่จะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือกระบวนการที่จะตอบสนองความต้องการ หรือแก้ปัญหาให้ผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้น และสุดท้ายกระบวนการการตัดสินใจเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเพียงแค่ผลกระทบต่อผู้ที่ตัดสินใจเองหรือคนรอบข้าง ก็อาจจะมีผลกระทบที่แผ่กว้างออกไปทั้งในแง่ของสังคม เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งการเมือง ยกตัวอย่างเช่นการเลือกตั้งเองก็เป็นหนึ่งในกระบวนการการตัดสินใจที่มีความสำคัญ มีคนให้ความสนใจ และส่งผลกระทบออกไปในวงกว้าง ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ ผู้สอนชื่อ Lalitta Suriya-Arunroj ชื่อเล่นชื่อว่าปอน เป็นนักประสาทวิทยาศาสตร์ ที่สนใจทางด้านพฤติกรรมการรู้คิดและสัญญาณประสาท โดยจะเน้นศึกษาในสัตว์กลุ่มไพรเมต อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นกันคร่าวๆก่อนว่ากระบวนการการตัดสินใจเนี่ยมีลักษณะใดได้บ้าง แล้วก็มีความสำคัญอย่างไร และการศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจมีลักษณะใดได้บ้าง จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันอีกนิดนึงเกี่ยวกับความพยายามตั้งแต่ในยุคอดีตถึงปัจจุบัน ที่จะเข้าใจพฤติกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพฤติกรรมการเลือก โดยที่ยังเป็นลักษณะของแบบจำลองที่เป็น black box หรือว่ากล่องดำอยู่ โดยเราจะยังไม่ได้เข้าไปถึงกระบวนการว่าว่าสมองเลือกอย่างไร แต่ว่าเราเพียงต้องการที่จะเข้าใจพฤติกรรมการเลือก ซึ่งเป็น output หรือว่าสัญญาณขาออกของสมอง และในลำดับถัดไปเราก็จะเริ่มมาเปิดกล่องดำเพื่อที่จะดูว่าโมเดล ของ decision making หรือว่าแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ของกระบวนการการตัดสินใจในสมองเนี่ยมันจะมีหน้าตาอย่างไรได้บ้าง และในช่วงหลังนี้เองเราก็จะได้มาเห็นกันว่าความพยายามที่จะปั้นแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่มีความใกล้เคียงกับ การทำงานของระบบประสาทจริงๆ ควบคู่ไปกับการออกแบบการทดลองทางประสาทวิทยาศาสตร์ และนำความรู้จากสองส่วนนี้มารวมกัน นำไปสู่ความเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นและสมบูรณ์ยิ่งขึ้นได้อย่างไรได้บ้าง และสุดท้ายเราก็จะมาดูการประยุกต์ใช้ความรู้ที่มาจากการศึกษา และความเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจรวมไปถึงแบบจำลองนำไปสู่คำอธิบายภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นกับความบกพร่องทางการตัดสินใจในแง่ของการแพทย์ และปรากฏการณ์ทางพฤติกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจที่เราสามารถอธิบายได้ด้วยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ที่เราสร้างขึ้นมา กระบวนการตัดสินใจเป็นกระบวนการที่ท้าทายสมองของพวกเราอยู่ตลอดเวลา และเกิดขึ้นได้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการรับรู้ เช่นเลือกที่จะมองอะไรโฟกัสกับอะไร เลือกที่จะเชื่ออะไรหรือไม่เชื่ออะไร หรือว่าจะเป็นทางด้านของการเคลื่อนไหว เช่นเลือกที่จะไปทางซ้ายหรือทางขวา หรือว่าไปทางตรงหรือไปทางอ้อม หรือจะเป็นในด้านที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่นเลือกซื้อบ้านหรือรถก่อนกัน เลือกที่จะไปนอนพักผ่อนหรือทำงานต่อจนดึกเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ หรือจะเป็นในแง่ของการแก้ปัญหา เช่นจะทำอะไรก่อนหรืออะไรหลัง ทุกท่านได้เห็นแล้วว่าการตัดสินใจเนี่ยเข้ามาท้าทายสมองของพวกเราได้หลากหลายรูปแบบ การศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจก็เลยมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก เพราะการตัดสินใจในหลากหลายแง่มุม ในหลากหลายลักษณะอาจจะใช้สมองบริเวณต่างกัน ในกระบวนการในรายละเอียดที่ต่างกันได้การศึกษาเพื่อที่จะเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจเนี่ยสามารถทำได้ในหลายระดับ ตั้งแต่ระดับที่เป็นพฤติกรรม เพื่อที่จะดูว่าในสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งคนคนนี้จะเลือกที่จะแสดงพฤติกรรม A หรือ B มากไปกว่านั้นเราก็สามารถซูมเข้าไปในสมอง เพื่อที่จะศึกษาได้ว่าในระหว่างการตัดสินใจในลักษณะต่างๆเนี่ยมีสมองบริเวณไหนที่มีบทบาทบ้าง และในระดับที่ย่อยลงมาอีก เราก็จะสามารถศึกษาวงจรประสาทในระดับเซลล์ว่ากระบวนการการตัดสินใจแสดงตัวเลือกและการลดทอนตัวเลือกจากหลายๆตัวเลือกจนมาเหลือตัวเลือกเดียวเนี่ยเซลล์ประสาทเหล่านี้ทำยังไงบ้าง และสุดท้ายแล้วเราสามารถเข้าไปดูในในระดับเซลล์เดียวเลยว่า เซลล์แต่ละเซลล์ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจเนี่ยเป็นเซลล์ลักษณะใดบ้างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่พฤติกรรมกันเลย ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีความพยายามมากมายที่จะอธิบายว่าทำไมคนเราถึงแสดงพฤติกรรมต่างๆในสถานการณ์นั้นๆ และคุณเอ็ดเวิร์ด ธอร์นไดค์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักวิจัยในยุคแรกๆเลยที่มีความพยายามที่จะอธิบายพฤติกรรมด้วยกฎที่เขาตั้งขึ้นมาชื่อว่า The Law of Effect และ Law of Effect เนี่ยก็ได้อธิบายว่าเมื่อเราแสดงพฤติกรรมอะไรออกไปแล้ว ถ้าพฤติกรรมนั้นส่งผลที่เป็นบวก เราจะทำพฤติกรรมนั้นซ้ำอีก Law of Effect เป็นผลจากการที่เขาได้ทำการทดลอง ด้วยการนำเจ้าแมวตัวนี้เข้าไปขังในกล่องกล่องนึง ซึ่งเขาก็ไม่ได้โหดร้ายในขณะที่กล่องนี้จะไม่มีทางเปิดได้เลย เขาก็สร้างระบบที่จะทำให้แมวตัวนี้สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ด้วยการมีแท่นเหยียบให้แมวตัวนี้ ซึ่งในช่วงแรกๆที่เขานำแมวตัวนี้เข้าไปขังไว้ในกล่องนี้ แมวก็จะแสดงพฤติกรรมต่างๆ ที่แสดงให้เห็นว่าเขาอยากจะออกมาจากกล่องนี้ เช่นกัดหรือว่ากระโดดไปมาร้องเรียกต่างๆนานา แต่ว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ได้นำไปสู่ผลที่แมวต้องการก็คือได้ออกจากกล่อง แต่หลังจากที่เขาได้พยายามหลายๆครั้ง จนเจ้าแมวตัวนี้ได้เรียนรู้ว่าถ้าเขาไปเหยียบแท่นเหยียบตัวนี้ฝากล่องจะเปิดขึ้น แล้วเขาจะออกมาจากกล่องได้ หลังจากนั้นพอคุณธอร์นไดค์จับเจ้าแมวตัวนี้เข้าไปในกล่องอีกครั้งหนึ่ง แมวก็จะไม่ร้องเรียกไม่กระโดดไม่กัดกล่องอะไรอีกต่อไป เพราะว่าเขารู้แล้วว่าการเหยียบแท่นเหยียบเนี่ยจะทำให้เขาออกมาจากกล่องได้ ดังนั้นพฤติกรรมที่ส่งผลไปทางบวกเนี่ยก็จะถูกกระทำซ้ำเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าใน Law of Effect เนี่ยยังไม่มีการสร้างสมการหรือว่าสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ขึ้นมา ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เห็นว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้มีที่มาที่ไป การแสดงพฤติกรรมซ้ำๆเนี่ยเป็นผลมาจากประสบการณ์ในทางบวกที่เป็นผลจากพฤติกรรมนั้นมาก่อน จากนั้นในยุคต่อมาคุณริชาร์ด แฮนสไตน์ก็ได้สร้างกฎขึ้นมาอีกกฎหนึ่งชื่อว่า matching law แล้วเขาก็ได้เขียนสมการควบคู่กับกฎของเขาด้วย ซึ่งเป็นสมการเส้นตรงง่ายๆเลยว่าพฤติกรรมของเราจะแปรผันตรงกับผลตอบแทนที่ได้จากพฤติกรรมนั้นๆ ซึ่งก็เป็นสมการเส้นตรงง่ายๆทางด้านซ้ายมือเลยว่าถ้าผลตอบแทนหรือว่ารางวัลที่ได้จากพฤติกรรมนั้นๆมากขึ้น อัตราการเกิดของพฤติกรรมเหล่านั้นก็จะมากขึ้นด้วย และหลังจากนั้นก็ได้มีการทดลองทางพฤติกรรมมากมายที่แสดงให้เห็นว่า matching law ของคุณแฮนสไตน์เนี่ยเป็นจริง ก็คือยกตัวอย่างเช่นการทดลองนี้ที่นำลิงตัวหนึ่งมานั่งมองจอแล้วก็ให้เลือกระหว่างจุดสองจุด ถ้าจุดสีแดงเป็นตัวเลือกที่มีมูลค่ามากกว่า แนวโน้มที่ลิงจะเลือกจุดสีแดงก็มากกว่าไปด้วย ซึ่งจากที่ได้เห็นจากกราฟข้างล่างก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ของ income หรือ reward เนี่ยมีความเชื่อมโยงกับพฤติกรรมที่จะเลือกตัวเลือกนั้น แต่ว่าถ้าสังเกตดีๆแล้วใน panel E ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่าง income หรือผลตอบแทนกับ choice เนี่ยไม่ได้เป็นเส้นตรงซะทีเดียว ก็จะนำไปสู่ยุคถัดมา คุณกุสตาฟ เฟชเนอร์ ซึ่งเขาเป็นนักจิตวิทยาชาวเยอรมัน และเป็นบิดาของ Psychophysics Psycho ก็มาจาก Psychology หรือจิตวิทยา Physics ก็คือความพยายามที่จะวัดค่าต่างๆในเชิงปริมาณ เขาก็มีความพยายามที่จะวัดปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาต่างๆ ทางพฤติกรรมต่างๆ ในเชิงปริมาณ และใช้สมการมาอธิบายปรากฏการณ์นั้นๆ ซึ่งเขาก็ได้เขียน Fechner Laws ขึ้นมา ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับสมการก่อนหน้า แต่ว่าเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรทางฟิสิกส์ ไม่ว่าจะเป็น ความสว่างเสียงดัง หรือมูลค่าต่างๆเนี่ยไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะเส้นตรงกับพฤติกรรมตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้น เขาก็เลยเขียนสมการที่เป็นลอการิทึมขึ้นมา กราฟในฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นครึ่งหนึ่งของการตอบสนอง เพราะว่าถ้าเกิดมีการเลือกระหว่างสองตัวเลือกแล้วเนี่ยกราฟนี้ก็จะถูกแผ่ออกไปสองทาง ซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะเป็นกราฟรูปตัว S ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า psychrometric curve และในปัจจุบันก็ได้มีการทดลองมากมายที่แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมการเลือกระหว่างสองตัวเลือกเนี่ยมีความใกล้เคียงกับกราฟรูปตัว S นี้เป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าจะอธิบายให้ละเอียดนิดหนึ่งก็คือสมมติว่าถ้าเราจะต้องเลือกระหว่างตัวเลือกสองตัวเลือก ซีกซ้ายเนี่ยก็คือในกรณีที่ choice B มีความเป็นไปได้ที่จะให้ผลตอบแทนมากกว่า ซีกขวาเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่ choice A จะให้ผลตอบแทนที่มากกว่า และกราฟตัว S เนี่ยก็แสดงถึงความน่าจะเป็นที่เราจะเลือก choice A ซึ่งทำให้เราได้เห็นว่าจากสมการง่ายๆ แล้วก็กราฟรูปตัว S ง่ายๆ ที่มีพารามิเตอร์สองสามพารามิเตอร์เนี่ยทำให้เราศึกษาพฤติกรรมการตัดสินใจได้ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนำไปสู่ความเชื่อมโยงของแบบจำลองระดับลึกลงไป จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องดำดูว่ากระบวนการการตัดสินใจเนี่ยเกิดขึ้นในลักษณะใดได้บ้าง ไอเดียแรกๆที่ใช้ในการอธิบายกระบวนการการตัดสินใจเนี่ยก็คือการมองว่าการตัดสินใจเปรียบเสมือนการวิ่งแข่ง สมมติว่าเรามีตัวเลือกสามตัวเลือก สามตัวเลือกเนี่ยก็จะวิ่งแข่งกันในในสมองของเรา แล้วตัวเลือกไหนที่ถึงเส้นชัยก่อน ก็คือเป็นตัวเลือกที่ถูกเลือก และโมเดลแรกๆที่มีความพยายามที่จะอธิบายกระบวนการของการตัดสินใจเนี่ยก็มีชื่อว่า Later Model ย่อมาจาก Linear Approach to Threshold with Ergodic Rate ชื่ออาจจะฟังดูยากนิดนึง แต่ว่าไม่ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย ก็คือเป็นเส้นเฉียงที่เริ่มจาก เอส ศูนย์ ขึ้นไปถึง เอส ที หรือ threshold เนี่ย เป็นการรวบรวมข้อมูล support การตัดสินใจนั้นๆ และเมื่อการรวบรวมข้อมูลเนี่ยไปถึงเส้นชัยเมื่อไหร่ ก็นั่นหมายถึงว่าตัวเลือกนั้นถูกเลือก ความสำคัญอย่างหนึ่งของโมเดลนี้ก็คือเขาสามารถไม่เพียงอธิบายพฤติกรรมการเลือกได้ แต่เขาสามารถอธิบาย reaction time หรือเวลาตอบสนองได้ เพราะว่าถ้าเอาการกระจายของข้อมูลมาพลอตแบบดิบๆเนี่ยเขาจะมีลักษณะเบ้ไปทางซ้ายอย่างที่เห็นด้านบนนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของ reaction time แต่ว่าถ้าเกิดนำกราฟนี้มาพลอตโดยที่ใช้แกน x เป็นลอการิทึมเนี่ย กราฟเนี่ยก็จะเป็นรูประฆังคว่ำและระยะเวลาที่เส้นสีฟ้าเนี่ยใช้เวลาจาก เอส ศูนย์ ขึ้นไปถึง เอส ที หรือ threshold เนี่ยก็จะเป็นระยะเวลาตอบสนอง ซึ่งถ้านำมาพลอตกราฟแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นเบ้ซ้ายในลักษณะเดียวกับ reaction time หรือเวลาตอบสนองของคนที่เกิดขึ้นจริงๆ หลังจากนั้นโมเดลถัดมาก็คือ linear ballistic accumulator ก็เป็นการนำหลักการก่อนหน้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ซึ่งจำนวน accumulator หรือจำนวนไอ้แกน x แกน y ที่เราเห็นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับจำนวนตัวเลือก ถ้ามี สามตัวเลือกเราก็จะมีได้สามแกน แล้วแต่ละแกนเนี่ยก็จะรวบรวมข้อมูลสนับสนุนตัวเลือกนั้นๆ และตัวเลือกไหนที่ถึงเส้นชัยก่อน ตัวเลือกนั้นก็จะเป็นตัวเลือกที่ถูกเลือก และในกรณีนี้เราสามารถ bias หรือว่าทำให้ตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งได้เปรียบได้สองวิธีก็คืออาจจะ starting point ที่สูงกว่าตัวอื่น ยกตัวอย่างในแถวบนก็คือด้านขวาได้เปรียบก็คือ starting point เขาอยู่สูงกว่าทำให้เขาถึงเส้นชัยได้เร็วกว่า และอีกวิธีหนึ่งก็คือความชัน ถ้าความชันของการสะสมข้อมูลเนี่ยมากกว่า เขาก็จะถึงเส้นชัยได้เร็วกว่า ความพยายามที่จะอธิบายกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้วยเส้นตรงเนี่ย จริงๆมันก็ไม่ค่อยสอดคล้องกับความจริงนัก เพราะว่าในระบบทางชีววิทยาไม่มีอะไรที่เป็นเส้นตรง ไม่มีอะไรที่ชัดเจนแบบนี้ จุดอ่อนของโมเดลนี้ก็คือถ้าเรารู้ความชัน ถ้าเรารู้จุดเริ่มต้นเราจะรู้ปลายทางทันที แต่ว่าในชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้น โมเดลในในยุคถัดมาก็เลยมีการเพิ่ม noise หรือสัญญาณรบกวนเข้าไป ซึ่งจริงๆแล้วในสมองของเรามี noise หรือสัญญาณรบกวนตลอดเวลา ซึ่งสัญญาณรบกวนเนี่ยทำให้เกิดความไม่แน่นอน และสัญญาณรบกวนเนี่ยก็สะท้อนกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในสมองของเรา ซึ่งบางทีจุดเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่จุดหนึ่ง เรารวบรวมข้อมูลไปถึงจุดนึงแล้วถูกสัญญาณรบกวนทำให้เราช้าลง และจากนั้นเราก็รวบรวมข้อมูลต่อ ซึ่งโมเดลนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกับสัญญาณในสมองจริงๆมากขึ้น เพราะมีสัญญาณรบกวน แล้วก็มีความกวัดแกว่งของข้อมูลตามสัญญาณรบกวนด้วย และข้อความทางขวามือก็คือเป็นข้อความที่สรุปหลักการของโมเดลนี้ก็คือ noisy accumulation towards boundary ก็คือเป็นการสั่งสมข้อมูลไปสู่ไปสู่เส้นชัย แล้วก็มีสัญญาณรบกวนด้วย จากความพยายามที่จะอธิบายกระบวนการการตัดสินใจด้วยสถานการณ์ของการแข่งขันเนี่ยก็ช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจได้ดีขึ้น แต่ว่าแบบจำลองเหล่านี้ก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าในกระบวนการการตัดสินใจจริงๆมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้น ในขณะเดียวกันก็มีนักวิจัยที่มองกระบวนการการตัดสินใจอีกแบบ ก็คือไม่ใช่การแค่การวิ่งแข่ง แต่ว่าเป็นการชักเขย่อระหว่างตัวเลือก ซึ่งนั่นหมายถึงว่าการที่ตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งได้เปรียบเนี่ยตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งจะเสียเปรียบไปด้วย ก็คือเป็นลักษณะที่ไม่ใช่เป็นการแข่งขันที่เป็นอิสระต่อกันที่ที่แต่ละคนก็วิ่งในเส้นทางตัวเอง แต่ว่าในลักษณะของ tug of war หรือว่าการชักเขย่อเนี่ย ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งได้เปรียบ อีกตัวหนึ่งจะเสียเปรียบลงมา แบบจำลองแรกที่อธิบายกระบวนการการตัดสินใจในลักษณะนี้ก็คือ ดี ดี เอ็ม หรือ Drift Diffusion Model ซึ่งมีความแตกต่างจากโมเดลก่อนหน้าเพียงนิดเดียวเท่านั้น ก็คือแทนที่การสะสมข้อมูลของแต่ละ option ของแต่ละตัวเลือกเนี่ยแยกจากกันเป็นแต่ละแกน ครั้งนี้เขารวมเข้าไปในแกนเดียวก็คือจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ตัว Z แล้วก็ตรงและขอบด้านบนคือตัวเลือก A ขอบด้านล่างคือตัวเลือก B เมื่อการสะสมข้อมูลชนขอบบนก็คือหมายถึงว่า choice A ถูกเลือก แต่ว่าถ้ากับการสะสมข้อมูลลงมาในทิศทางข้างล่าง แล้วมาชนขอบล่าง นั่นก็หมายถึงว่า choice B ถูกเลือก ในส่วนที่เหลือ reaction time จุดเริ่มต้นที่ขยับขึ้นขยับลงที่แสดงถึง bias ก็ไม่ต่างจากโมเดลก่อนหน้า แต่ว่าปัญหาของโมเดลนี้คือ แล้วถ้าเกิดมีตัวเลือกมากกว่า สอง ตัวเลือกเราจะทำยังไง จะต้องทำเป็นปริซึมหรือเปล่า อันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียง แล้วมีการพัฒนาโมเดลไปในแนวแนวทางนั้นเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ว่าในลำดับถัดมาก็ได้มีการพัฒนาโมเดลที่ยิ่งมีความใกล้เคียงกับกระบวนการในสมองจริงๆ ที่ชื่อว่า แอล ซี เอ Model หรือว่า Leaky Competing Accumulator ซึ่งมีความเกี่ยวโยงกับแบบจำลองของเซลล์ประสาทที่ชื่อว่า Leaking Integrated and Fire Neuron ที่เราได้เรียนกันไปใน session ที่ ห้าจุดสอง ก็คือเป็นการนำเซลล์ประสาทจำลองเนี่ยมาต่อกันเป็นวงจร แล้วก็ให้เขาแข่งกัน ทบทวนกันสั้นๆ เกี่ยวกับโมเดลที่เราได้เรียนรู้กันมาก่อนหน้า ก็คืออันดับแรกทางด้านซ้ายบนก็คือ linear ballistic ก็คือเป็นการแข่งกันระหว่างการรวบรวมข้อมูลที่เป็นเส้นตรงขึ้นไปถึงเส้นชัย และทุกตัวเลือกก็คือแข่งกันขึ้นไป โดยไม่มีตัวเลือกไหนที่ช้าลง จากการที่ตัวเลือกอื่นได้เปรียบ และอันที่สองคือ racing diffusion เป็นการเพิ่ม noise เข้าไป แล้วตัวเลือกทุกตัวเลือกก็แข่งกันไปถึงเส้นชัยเหมือนกัน แต่ แอล ซี เอ เนี่ยเป็นการผสมผสานระหว่าง racing diffusion กับ drift diffusion ที่เราได้เรียนมาก่อนหน้า ก็คือเป็นการวิ่งขึ้นไปถึงเส้นชัยของแต่ละกลุ่มเซลล์ที่แสดงถึงตัวเลือกแต่ละตัว และกลุ่มตัวเลือกที่ได้เปรียบ ถ้าเขายิ่งเข้าใกล้เส้นชัยเท่าไหร่ กลุ่มอื่นๆเขาจะเสียเปรียบและถอยลงมา วงจรของโมเดล Drift Diffusion เนี่ยก็จะเป็นข้อ A กับ B ซึ่งก็คือจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่ตรงกลาง แล้วถ้า drift ขึ้นไปถึงเส้นชัยข้างบนก็คือเลือก A ในกรณีของเส้นสีแดงถ้า drift ลงมาถึงข้างล่างก็จะเป็นตัวเลือก B แต่ว่าในกรณีของ แอล ซี เอ จุดเริ่มต้นของทุก accumulator หรือทุกตัวเลือกที่ทำหน้าที่สะสมข้อมูลเพื่อ support ตัวเลือกของตัวเองเนี่ยจะเริ่มจากศูนย์และพยายามขึ้นไป แล้วสักพักหนึ่งพอตัวเลือกสีฟ้าเนี่ยเขาเริ่มได้เปรียบ ตัวเลือกสีแดงก็จะถูกยับยั้งการทำงาน แล้วเขาก็จะถอยลงมา แล้วตัวเลือกสีฟ้าก็จะเข้าสู่เส้นชัย ซึ่งในโมเดลเนี้ยเราสามารถเพิ่ม accumulator ตามจำนวน option ได้โดยง่าย และการสะสมข้อมูลในลักษณะนี้ก็มีความใกล้เคียงกับกิจกรรมของเซลล์ประสาทในบริเวณสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจด้วย จากนั้นพอเราได้เข้าใจกระบวนการการตัดสินใจคร่าวๆผ่านแบบจำลองทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย ในส่วนของการทดลองทางประสาทวิทยาศาสตร์ ก็จะมีกลุ่มนักวิจัยที่เขาพยายามที่จะวางอิเล็กโทรดหรือขั้วไฟฟ้าเข้าไปในสมองบริเวณต่างๆ เพื่อที่จะศึกษาว่าเซลล์สมองในบริเวณนั้นมีความเกี่ยวข้อง หรือมีพฤติกรรมที่คล้ายกับโมเดลที่เราพูดขึ้นมาเนี่ยอย่างไงได้บ้าง จากการศึกษาวงจรประสาทที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจมาตลอดระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปีของนักประสาทวิทยาศาสตร์ เขาก็ได้มีการแบ่งเครือข่ายของวงจรประสาทที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจเนี่ยออกเป็นสองบริเวณใหญ่ๆก็คือบริเวณข้างบนสีฟ้าที่เรียกว่า choice ซึ่งสมองบริเวณที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ choice เขาก็แสดงถึงตัวเลือกที่มีอยู่ในขณะนั้น ส่วนในสมองบริเวณที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับ value หรือว่ามูลค่าเนี่ย ก็จะนำมูลค่าไปเกาะเกี่ยวกับ option ต่างๆ เหล่านั้น เหมือนเหมือนเป็นการติดป้ายราคาเข้าไปใน option ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าตัวเลือกไหนมีมูลค่ามากกว่า ตัวเลือกไหนมีมูลค่าน้อยกว่า แล้วทำให้ตัวเลือกที่มีมูลค่ามากกว่าถึงเส้นชัยก่อน บริเวณที่แสดงถึง choice เนี่ยเป็นบริเวณที่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่าง sensory กับ motor หรือว่า sensory motor transformation area อย่างที่เราได้เคยคุยกันไปเมื่อ session ที่ หนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของ premotor cortex หรือ parietal cortex ซึ่งถ้ามี สอง option หรือ สอง ตัวเลือกเนี่ย สอง ตัวเลือกนี้ก็จะถูกแสดงขึ้นบนสมอง สอง บริเวณนี้ และเมื่อเราตัดสินใจที่จะเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่ง ตัวเลือกที่ สอง ก็จะถูกลบไป และตัวเลือกที่ถูกเลือกก็จะถูกกระตุ้นขึ้นมา ถ้ามองจากกระบวนการการตัดสินใจที่เริ่มจาก sensory ซึ่งเป็นข้อมูลขาเข้าของสมองไปถึง motor control ซึ่งเป็นข้อมูลขาออกของสมอง กระบวนการตัดสินใจเกิดจากพอเราได้รับข้อมูลขาเข้าแล้วเนี่ยเรามีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง จึงทำให้เราจะต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไร ดังนั้นบริเวณในสมองที่เกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ก็จะต้องแสดง option แล้วก็และมากไปกว่านั้นก็มีการทดลองมากมายที่โชว์ว่าในบริเวณสมองที่แสดงถึง choice เขาได้มีระดับกิจกรรมของเซลล์ที่สอดคล้องไปตามมูลค่าของตัวเลือกนั้นๆด้วย ในภาษาอังกฤษจะเรียกว่า decision variables หรือว่าตัวแปรในการตัดสินใจ ซึ่งถ้าตัวแปรในการตัดสินใจเนี่ยสูง นั่นหมายถึงว่าตัวเลือกนี้มีแนวโน้มที่จะถูกเลือกมากกว่า ในส่วนขวาบนเป็นกิจกรรมของเซลล์ที่อยู่ในบริเวณสมองส่วน แอล ไอ พี ซึ่งอยู่ในวงจรของ choice เขาจะนำเสนอตัวเลือก ทั้งหมดที่มีและกิจกรรมของเซลล์เนี่ยจะมีระดับที่สูงต่ำขึ้นอยู่กับมูลค่าของตัวเลือกนั้นๆ ส่วนภาพขวาล่างจะเป็นกิจกรรมของเซลล์ในส่วนของสมองส่วนหน้าสุด ซึ่งเซลล์ในสมองส่วน โอ เอฟ ซี หรือ Orbitofrontal Cortex ที่อยู่บริเวณหน้าผากเนี่ยเขาอยู่ในวงจรของ value หรือว่าบริเวณที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับมูลค่า เขาก็มีกิจกรรมของเซลล์ที่สูงต่ำขึ้นอยู่กับมูลค่าของตัวเลือกแต่ละตัวเลือกด้วย หลังจากที่เราได้เห็นความพยายามที่จะเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจผ่านกระบวนการคู่ขนาน ซึ่งประกอบไปด้วยการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ แล้วก็การทดลองทางด้าน neuroscience และการนำความรู้จากทั้งสองแง่มุมมาประสานกันทำให้เราเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้น และหลังจากที่เราเข้าใจแล้วเรานำความรู้เหล่านี้ไปทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างในแง่ของการแพทย์ ตัวอย่างนี้จะเป็นกรณีของพาร์กินสัน ซึ่งคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยเขาจะมีการเคลื่อนไหวร่างกายที่ช้าลง และมีอาการสั่นของกล้ามเนื้อ จากงานวิจัยก็ได้พบว่าคนไข้กลุ่มนี้ไม่ได้เพียงแค่เคลื่อนไหวช้า แต่เขามีปัญหาในด้านการตัดสินใจด้วย เพราะว่า สมองของคนไข้กลุ่มที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยเขามีปัญหาในในสมองส่วนที่ใช้สารสื่อประสาทโดพามีนเนี่ยและโดพามีน neuron เนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับการตัดสินใจ ดังนั้นก็เลยมีการทดลองที่จะมาดูความสามารถในการตัดสินใจของคนไข้กลุ่มพาร์กินสัน แล้วเขาก็ได้พบว่าหากนำคนไข้กลุ่มพาร์กินสันมาตัดสินใจเลือกระหว่างสองตัวเลือกเนี่ยและให้ข้อมูลกับคนไข้ว่าตัวเลือก A อาจจะมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนมากกว่า ซึ่งจากโมเดลที่เราได้ศึกษากันไปก่อนหน้า Diffusion Model จะเป็นการสะสมข้อมูลของตัวเลือกต่างๆ ถ้าสัญญาณขึ้นไปถึงบาร์ข้างบน Choice A ก็จะถูกเลือก แต่ถ้าเกิดสัญญาณลงมาถึงข้างล่าง Choice B จะถูกเลือก ดังนั้นถ้าให้ข้อมูลว่า Choice A ได้เปรียบจุดเริ่มต้นของคนปกติ ก็จะเข้าใกล้ Choice A มากขึ้นในใน Panel C แต่ว่าในกรณีของคนไข้พาร์กินสันซึ่งเป็น Panel D เนี่ยจะเห็นว่าเขาไม่ได้นำข้อมูลที่ได้เปรียบเนี้ยมาใช้เลย ก็คือในกรณีของคนไข้พาร์กินสัน การได้เปรียบเสียเปรียบของแต่ละ option เนี่ยมันไม่เกิดขึ้น ถ้าเปรียบเทียบใน Panel B ที่อยู่ขวาบน ถ้า Choice A มีข้อได้เปรียบกว่า Choice B เนี่ยคนไข้ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากข้อมูลนี้เลย ก็คือเขาเลือก Choice A กับ Choice B พอๆกัน และมากไปกว่านั้นก็คือในกลุ่มคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเนี่ย นอกจากที่เขามีอาการเคลื่อนไหวช้า หรือว่าเรียกว่า bradykinesia เนี่ย ในบางงานวิจัยจะรายงานว่าคนไข้กลุ่มพาร์กินสันเนี่ยจะมีความลังเลใจในการตัดสินใจก็คือจะตัดสินใจช้าด้วย ก็เลยมีคำอธิบายในแง่ของโมเดลว่าในกลุ่มคนไข้พาร์กินสันเนี่ยเขาอาจจะมี boundary หรือว่า bar เนี่ยค่อนข้างห่างทำให้กระบวนการสะสมข้อมูลเนี่ยไปไม่ถึงเส้นชัยสักที มันก็เลยวนเวียนอยู่ตรงกลางอย่างนั้น จึงทำให้เขาตัดสินใจช้า แต่ว่าในระหว่างที่มีการรักษาคนไข้กลุ่มพาร์กินสันเนี่ยด้วยการให้โดพามีนเข้าไปเพื่อลดอาการพาร์กินสันต่างๆเนี่ยในระยะหนึ่งคนไข้กลุ่มนี้จะมีอาการ dyskinesia ซึ่งเป็นอาการกระตุกหรือกระชากของกล้ามเนื้อ ซึ่งคนไข้ไม่สามารถควบคุมได้ หากจะอธิบายในเชิงของโมเดลเนี่ยก็เสมือนว่าเส้นชัยของการตัดสินใจเนี่ยถูกปรับให้แคบลง พอแคบแล้วเนี่ยการสะสมข้อมูลเนี่ยไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้น จึงทำให้เกิดการเคลื่อนไหวไปก่อน ทั้งที่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้ตั้งใจที่จะขยับ นอกจากนี้ความพยายามที่จะเข้าใจกระบวนการตัดสินใจเนี่ยก็นำไปสู่ศาสตร์ใหม่ คุณพอล กลิมเชอร์เนี่ยก็เป็นนักประสาทวิทยาศาสตร์ที่สนใจทางด้านการตัดสินใจ ที่นับได้ว่าเป็นบิดาแห่ง Neuroeconomics และเขาก็คิดค้นคำคำนี้ขึ้นมา ซึ่งคำคำนี้เพิ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสี่ และเป็นศาสตร์ใหม่ที่เป็นการผนึกรวมปราณระหว่าง Neuroscience จิตวิทยา และก็เศรษฐศาสตร์ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นการรวมพลังกันเพื่อที่จะเข้าใจพฤติกรรมการเลือกผ่านคำอธิบายในทางประสาทวิทยาศาสตร์ โดยเขาอธิบายว่าการศึกษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมีคำอธิบายใน สาม ระดับก็คือ Biology Chemistry Physics Biology จะเป็นระดับที่ใหญ่ที่สุด และจากนั้น การที่เราจะเข้าใจ biology ได้ก็จะต้องมาผ่าน chemistry และการที่เราจะเข้าใจ chemistry ได้เราก็ต้องมาอธิบายผ่าน physics ในทาง neuroeconomics เองก็เหมือนกัน เขาเลยเชื่อมโยงมาว่าในปัจจุบันหากเราจะเข้าใจพฤติกรรม ที่นำไปสู่ผลทางเศรษฐกิจต่างๆ เราก็ต้องลงมาดูในระดับ psychology จิตวิทยาว่าอะไรทำให้มีปัจจัยต่อการตัดสินใจในลักษณะนั้น และเราสามารถลงมาลึกถึงขั้น neuroscience ว่าแล้วในสมองเรามีกระบวนการอย่างไร ถึงทำให้พฤติกรรมการเลือกออกมาเป็นลักษณะนั้น และเพื่อเป็นการส่งท้ายเราก็จะมาดูตัวอย่างปรากฏการณ์ทางด้านพฤติกรรมที่สามารถอธิบายด้วยแบบจำลองในระดับเซลล์ประสาท ตัวอย่างแรกก็คือ set size effect คือบางคนอาจจะเข้าใจว่าในระหว่างการตัดสินใจเนี่ย ถ้าเรามีตัวเลือกที่มากขึ้น เราอาจจะเลือกได้ดีขึ้น เพราะว่ามี option ให้เราพิจารณามากขึ้น แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว เวลาที่เรามี choice overload หรือว่ามีตัวเลือกมากเกินไปอาจจะทำให้มีปัญหาในการตัดสินใจ มันมีงานวิจัยหนึ่งที่เขาเทียบระหว่างการจัดแสดงสินค้าก็คือเขานำแยมไปให้ผู้บริโภคได้ชิมในซูเปอร์มาร์เก็ต ในกรณีแรกเขานำแยมไปสี่ชนิดไปให้ผู้บริโภคเลือกชิมในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็เลือกชิมเลือกซื้อ ในกรณีที่สองเขานำไป ยี่สิบ ชนิด แล้วก็ทำอย่างเดียวกันก็คือให้เลือกชิมแล้วก็เลือกซื้อ แต่ว่าผลงานวิจัยพบว่าในกรณีที่นำแยมไป ยี่สิบ ชนิดเนี่ยยอดขายน้อยกว่าในกรณีของ สี่ ชนิดเนี่ยอย่างเทียบกันไม่ติดเลย ปัญหาเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจาก choice overload ซึ่งพอเวลาที่ผู้บริโภคมีตัวเลือกมากเกินไป เขาตัดสินใจไม่ได้ แล้วเราจะอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้อย่างไร ถ้าเรามีวงจรประสาท แล้วแต่ละกลุ่มเนี่ยแสดงตัวเลือกแต่ละตัวเลือก แล้วเขาก็จะแข่งกันเอง ดังนั้นพอเรามีสองตัวเลือกเขาก็จะแข่งแค่สองตัวเลือก แล้วมันก็จะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งชนะ แต่ว่าถ้าเรามีสิบกลุ่มที่แข่งกัน สุดท้ายเขาก็จะแข่งกันจนเหนื่อย แล้วก็ไม่มีใครไปถึงเส้นชัยสักที เพราะมัวแต่ห้ามกันอยู่อย่างนั้น นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพอผู้บริโภคมีตัวเลือกมาก เขาไม่สามารถตัดสินใจได้ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็นตัวอย่างที่มีความสำคัญมากๆ ชื่อว่า decoy effect decoy นี่ก็คือเป็นตัวหลอก ซึ่งเหตุการณ์นี้อาจจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเราถูกหลอกกันตลอดเวลา แล้วหลังจากที่ได้เห็นสไลด์นี้ เวลาไปช้อปปิ้งอาจจะอาจจะระวังระวังตัวระวังใจกันมากขึ้น decoy effect เนี่ยเป็นการสร้างตัวหลอกขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ตัวเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ดูมีความดึงดูดมากขึ้น ยกตัวอย่างในกรณีนี้เราจะเลือกซื้อทีวีหนึ่งเครื่อง ในกรณีนี้เราจะขอเซตสถานการณ์ให้ง่ายที่สุดด้วยการตั้งราคาตามขนาดของทีวี ถ้า ทีวีขนาดเล็กราคาก็จะถูก ทีวีขนาดใหญ่ราคาก็จะแพง ถ้าเราเดินไปตามเส้นทะแยงมุม มันก็จะเป็นเส้นที่ทำให้เราคุ้มค่า ดังนั้น decoy effect เนี่ยเป็นการเพิ่มตัวหลอกเข้าไปในสมการเพื่อที่จะส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่ง โดยที่ผู้บริโภคอาจจะไม่สามารถต้านทานได้ ในกรณีด้านซ้ายมือ หากเขาอยากจะขายทีวีจอใหญ่ เขาก็เพิ่มตัว decoy หรือตัวหลอกเข้าไปเนี่ยด้วยทีวีที่อาจจะไซส์เล็กกว่านิดนึง แต่ราคาแพงกว่า เพื่อไปทำให้เจ้าจอใหญ่เนี่ยดูดึงดูดมากขึ้น และเขาก็สามารถเพิ่มยอดขายทีวีจอใหญ่ได้ทันที แต่ว่าถ้าผ่านไปแล้วช่วงหนึ่งทีวีจอเล็กเริ่มขายไม่ออก เขาก็เพิ่มเจ้า decoy เข้าไปข้างๆทีวีจอเล็กด้วยการเพิ่มตัวเลือกที่เป็นทีวีจอที่เล็กกว่าจอเล็กนิดนึง แต่ราคาสูงกว่านิดนึง เขาก็สามารถเพิ่มยอดขายของทีวีจอเล็กได้เลย และเทคนิคนี้ก็ถูกนำมาใช้ในการตลาดเพื่อเพิ่มยอดขายผลิตภัณฑ์มากมาย และส่วนใหญ่ผู้บริโภคก็จะเดินตามเกมเหล่านี้โดยที่ไม่รู้ตัว เราจะอธิบายปรากฏการณ์ decoy effect เนี่ยในแง่ของแบบจำลองทางด้านการตัดสินใจได้ยังไง ก็คือตัวเลือกสองตัวเลือกเนี่ยเป็นสีแดงกับสีเหลือง สีแดงคือตัวเลือกที่เราอยากจะส่งเสริมการขาย เราก็เลยเพิ่ม decoy ขึ้นมาคือตัวสีส้มเข้ามาอยู่ใกล้ๆสีแดง ทำให้มีการแข่งขันระหว่างสีส้มกับสีแดง ซึ่งสีส้มดูยังไงก็สู้สีแดงไม่ได้ ทำให้เป็นการแข่งขันที่เหมือนสีส้มมาทำทีแข่งขันกับสีแดง โดยที่ทำให้สีแดงขึ้นมาดูดี โดยไม่ต้องทำอะไรมาก การที่สีแดงได้เปรียบนิดเดียวเนี่ยมีการกระตุ้นตัวเองขึ้นมา ก็เลยทำให้สีแดงเนี่ยไปยับยั้งตัวอื่นได้ง่ายขึ้น ก็ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือก option สีแดงมากขึ้นนั่นเอง และสุดท้ายนี้ทุกท่านก็ได้เห็นกันแล้วว่าความพยายามที่จะเข้าใจกระบวนการการตัดสินใจผ่านการศึกษาในหลาย ๆ ระดับตั้งแต่พฤติกรรมบริเวณสมอง เครือข่ายประสาทจนมาถึงเซลล์ประสาท และความร่วมมือระหว่างการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และการวิจัยทางประสาทวิทยาศาสตร์ สามารถนำไปสู่ความเข้าใจกระบวนการทางประสาทในเชิงลึกได้ และความเข้าใจนี้ก็สามารถทำให้เราเข้าใจการทำงานของสมองมากขึ้น สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ในการรักษาโรคที่เกี่ยวข้องกับความผิดปกติของสมองได้ดียิ่งขึ้น สามารถทำให้เราอธิบายปรากฏการณ์ในเชิงพฤติกรรมต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น และทำนายพฤติกรรมต่างๆ ได้อย่างแม่นยำขึ้น รวมไปถึงป้องกันจุดอ่อนในการตัดสินใจที่อาจเกิดขึ้นได้ และนำไปสู่การตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นได้ ในวันนี้ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ